สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ อันนี้เราอยู่กับ rank นะครับ rank ประกายแสงถึงไดมอนด์เนาะ อันนี้ผมหยิบคลิปเก่ามานั่งอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับ ว่าวิธีการลง rank นะครับ ประมาณไหนบ้างทีนี้คือ คู่ตัวเนี้ยผมกดสุ่มมานะไม่ใช่คนไทยเนาะ แล้วเขาเล่น support นี่แหละครับ คือ support ที่จริงใจนะครับ เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เริ่มเกมก็ปกติเลยครับผม หาหมุนหาตัวม่วงก่อนนะ ส่วนตัวม่วงที่ผมจะใช้ในผมใช้ทุกตัวนะครับ ยกเว้นเจ้าสามเหลี่ยมนะ ความจริงสามเหลี่ยมก็ดีนะ แต่ว่าผมเอาไปขายทิ้งเพื่อหาปืนหรือเพนกวินดีกว่าครับ แล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองนะ แต่ผมจะขายสามเหลี่ยมทิ้งแล้วก็หาเป็นเพนกวินหรือปืนดีกว่าเนี่ยผมจะขายสามเหลี่ยมทิ้งนะ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรนะครับ เราพยายามตีดันให้จบก่อนนะครับ ตีดันแบบนี้ไปเรื่อยตีให้จบก่อน คือที่ผมจะยกตัวอย่างเกมนี้มาให้ดูเพราะผมไปนั่งดูคลิปเก่านะครับ แล้วก็ ดูแล้วคือ ตั้งแต่ผมกดมาเนี่ย ถ้าไม่ได้แบบว่าเป็นคู่หูนี่คือมีคนนี้นะครับ ที่ว่า sup แบบ sup จริง ๆ เลยนะครับ sup ของแท้เลยอันเนี้ยคืออยากให้ทุกคนดูคลิปนี้แล้วดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าเรากดเข้าไปแล้วเราเห็นเพื่อนเนี่ยที่เขาดูทรงว่ามี damage มากกว่านะครับ ให้เล่น sup ย้ายไปเล่น sup ทันทีเลย วิธีดูยังไงครับดูง่ายๆ เพื่อนที่จะมีของหรือมี damage มากกว่าเรานะครับ วัดที่ ตัว เขาเรียกว่าอะไรเครื่องหยอดเหรียญนะครับ อันดับแรกนะลองดูที่เครื่องหยอดเหรียญนะครับ แล้วก็ หลอดนะครับ ลองดูกดไปที่หลอดเขานะครับ ถ้าหลอดเขาเนี่ยมีเลเวลเยอะๆ หมายความว่ามี skill เยอะๆนะครับ นั่นแหละครับ คือเขามี damage มากกว่าเราแน่นอนนั่นแหละหันไปเล่น sup ทันทีเลย เหมือนกับเกมนี้นะครับ ที่ยกตัวอย่างมาเพราะคนนี้เขา sup สุดจริงๆนะทีนี้พอเราจบดันเสร็จทำยังไง เราก็ไปดูที่ผูกมัดนะครับ แล้วเราก็ไปดูที่พลังแฝงอีกอันหนึ่งนะครับ ว่าเป็นอะไรอย่างเช่นตานี้เนี่ยเป็นเครื่องหยอดเหรียญเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับ step เดิมครับ ถ้าได้เป็นเครื่องหยอดเหรียญนะหรือเป็นเทพนิยายขั้นสูงนะครับ แนะนำให้ทำเครื่องหยอดเหรียญ5นะครับ แล้วก็ผีเสื้ออีกหนึ่งคือมันจะเว้นช่องไว้ให้เราทำตัวอื่นได้ เขาเรียกว่าพอประสิทธิภาพของมันนะครับ ก็คืออย่าทำน้อยกว่านี้หรือทำมากกว่านี้ แต่แล้วแต่เพื่อนๆนะนี่แค่เป็นวิธีแนะนำเฉยๆอย่างผมเนี่ยถ้าเจอเครื่องหยอดเหรียญตู้หยอดเหรียญเนี่ยเป็นเทพนิยายผมจะทำตู้นะครับ5แล้วก็ผีเสื้อ1หรือแม้กระทั่งเกมนั้นเป็นเทพนิยายหมดนะครับ ก็จะทำตู้ก่อน5ทำผีเสื้อ1เหมือนกันครับ แล้วก็ค่อยไปทำ เจ้าเงานะครับ เงามืด6ตัวที่เหลือก็คือทำเพนกวินยาวๆเลยครับ พอตอนนี้มาถึง wave ที่ 10 นะครับ เราจะมีเทคโนโลยีขึ้นมาให้เราเลือกนะ เทคโนโลยีเนี่ยผมแนะนำนะครับให้หา HP ก่อนนะสำคัญที่สุดเลยคือ HP นะครับผมดูว่ามีหรือเปล่า HP ถ้าไม่มี HP ควรเอาอะไรดี ก็คือเราดู ตาม สถานการณ์ของเกมได้เลยนะครับ ว่าเราควรเอาอะไรนะ สิ่งที่ผมแนะนำนะครับ มีโจมตีบอสนะครับแล้วก็โจมตี monster นะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนมอนนะครับ3อย่างนี้นะครับที่แนะนำนอกนั้นก็คือเลือกตามสถานการณ์ได้เลยนะครับ ทีนี้พอผ่านตรงจุดเทคโนโลยีไปเราก็ หาตัว เพื่อไว้ตีดันปกติเลยนะครับ หาตามจำนวนช่องดันที่เรามีนะ อย่างสมมติน้องๆมีช่องดันอยู่ที่ 5 ช่องก็หาไว้ 5 ตัวนะครับ คนที่มี 6 ช่องก็หาไว้ 6 ตัวนะครับ คืออันนี้นะ อันนี้แนะนำนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเกินจากนั้นนะครับ ยกเว้นตัวที่เกินเป็นตัวที่บวก damage นะครับ อย่างเช่นตัวที่เกินมานะครับ เป็นมังกร เป็นวิญญาณดาบอะไรพวกนี้นะครับทำเกินได้ครับ อันนั้นเพราะว่าบวก damage ให้ 10%เนาะเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะถ้าทำเกินมามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะว่ามันก็เข้าช่องดันได้ 6 ช่องเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้มันเป็นแค่แนวทางนะครับที่ว่าให้ทำตัว ในช่องดันพอดีกับช่องดันนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บเหรียญนั้นนะเอาไว้หมุนหาเพนกวินนะครับ เพื่อทำ damage ต้นเกมนะครับ เราจะชิงความได้เปรียบดัน2เนี่ยเพื่อว่า HP เราจะได้เหลือนะครับ อย่างน้อยๆ HP เราถ้าเหลือมี 90 เนี่ยเราจะไปถึงบอส 70 แล้วไปวัดที่ creep ได้เนาะอันนี้ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไป ปรับเปลี่ยนหรือ ไว้เป็นแนวทางดูนะ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่เป็นจากประสบการณ์ของผมโดยตรงเนาะ ในระหว่างนี้เราก็แค่หาตัวให้ครบกับช่องดันเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ผมจะมาอธิบายเกมนี้เนาะที่ว่าอยากให้ดูนะครับ อยากให้ดูก็เพราะว่า เพื่อนที่มาเนี่ยก็คือเขากดมาเขาไม่ได้กดมาเป็นคู่กับเรานะครับ เพราะว่าผมอยู่แรงสูงแล้วนะครับ ผมกดโซโล่มาเนาะแล้วไปเจอเขาเนี่ยก็คือ เขาเล่นเป็นเลยนะทำมังกรแล้วก็ทำเพนกวินทำอะไรให้อยากให้ดูเกมนี้มากนะครับ นี่แหละครับสมควรมากเลยคนที่ลงแรงแบบว่าไปเจอคนที่แรงสูงนะครับ ซับให้เต็มระบบเลยนะครับทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับ เราจะได้มีโอกาสชนะแรงสูงขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะเสริมเรื่อง เกมที่เป็นนิยายขั้นสูงนะครับ ว่าเกมที่เป็นนิยายขั้นสูงเนี่ยพอเราเป็นนิยายขั้นสูงทุกตัวเนี่ยพยายามทำตู้นะครับทำตู้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปทำเงานะทำตู้จบเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำเงามืดนะครับ ส่วน ชิ้นส่วนม่วงตัวไหนที่เราไม่ใช้เนี่ยขายทิ้งไม่ได้เลยนะ ไม่ต้องไปเก็บไว้นะครับอย่างเช่นปืน อย่างเช่น เจ้านก หรืออะไรตัวต่างๆพินอย่างเงี้ยพอคือเราทำตู้เสร็จเราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยขายทิ้งให้หมดเลยนะครับ เพื่อเราจะได้มีหมุนมีเหรียญนี่หมุนต่อเพื่อหาเงามืดนะพอทำเงามืดครบ6ตัวแล้วก็ถึงจะหยุดนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เป็นเทพนิยายขั้นสูงนะเล่นแนวทางนี้ก็จะทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ มีโอกาสตีดัน2จบไวมากขึ้นนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ถ้าเราหาตัว ตามจำนวนดันครบแล้วนะครับ ก็ พยายามนะครับขายตัวอื่นๆทิ้งไปให้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปดองไว้นะอะไรที่ได้เหรียญคือขายให้หมดเลยเพราะว่าต้นเกมเนี่ยเราต้องชิงความได้เปรียบให้มากที่สุดนะครับอย่างตอนนี้ใช่ไหมครับผมหา หาตัวตีดันครบแล้วนะครับก็คือ ตัวที่ไม่จำเป็นผมก็จะเริ่มทยอยขายทิ้งได้แล้วนะครับเพราะว่าเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับเราขายเนี่ยเราขายเพื่อเอาเหรียญนะครับมาไว้อัพ พลังเสริมนะครับของเทพนิยายดีกว่านะครับแล้วก็ไว้หาเพนกวินนะครับทีนี้พอเราทำครบแล้วเนี่ยก็คือหมุนหาเพนกวินได้เลยครับต้นเกมนะครับดัน2มันจะเพิ่มให้เรามี damage นะครับ damage มากขึ้นเราก็จะตีดันได้เร็วขึ้นนะอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับลองไปใช้กันดูได้นะครับอันนี้เนี่ยพอผมทำตัวครบแล้วนะครับ ครบตามช่องแล้วนะครับก็คือหาเพนกวินได้เลยครับ มาถึงตรงนี้ให้ดูเวลาดันจบนะครับถ้าเหลือสัก20วิหรือไงให้ดูว่าเรามี HP อยู่ที่เท่าไหร่นะถ้าเรามี HP อยู่บนๆนะครับอย่างเช่นได้ที่1เลยหรือว่าที่2เนี่ยแนะนำทำช่องให้เราเต็มเลยนะเพื่อที่ว่าเวลาเราไปเลือกฮีโร่นะครับเราจะได้ไม่ต้องได้รับฮีโร่ที่เราไม่ต้องการมาเนาะ แล้วตรงนี้คือผมลืมคำนวณช่องนะครับผิดพลาดแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะแต่คือบอกน้องๆไว้ก่อนว่าพยายามทำช่องดันให้เต็มนะครับอันนี้ผมลืมไปว่าฮีโร่ผมยังไม่ได้แปลงร่างนะก็เลย ไม่ได้ทำช่องดันเต็มนะครับ ไม่เป็นไรตรงนี้ แล้วก็มาถึงจุดสำคัญนะครับดันที่2นะครับดันที่2นี่เราต้องชิงความได้เปรียบให้มากที่สุดนะครับก็คือบางคนเนี่ยจะเล่นยัด ฮีโร่ของเราทั้งหมดให้เต็มช่องดันนะครับแต่คือผมแนะนำว่ามันไม่จำเป็นต้องยัดให้เต็มช่องดันนะครับเพราะว่าอย่างเรายัดไปครบ6ตัว ฮีโร่เรามี skill ครบ6ตัวเลยนะครับทีนี้ ฮีโร่ของเราเนี่ยมันจะ ใช้ ulti ใช้ skill เนี่ย ทุกตัวเลยครับทำให้เราตีดันได้ช้าลงนะอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ลองเดี๋ยวลองดูนะครับว่าวิธีการยัดดันทำยังไงนะครับดันที่2เพื่อเราจะได้ชิงความได้เปรียบได้นะครับก็คือเราเอาฮีโร่เนี่ยที่มี skill นะครับมารอไว้ข้างนอกได้เลยนะครับแล้วก็ปล่อยเข้าไปทีละตัวในแต่ละดันนะครับพอดันแตกไปเลเวลแรกนะครับก็เอาตัวที่2เข้าไปเลเวลที่2ก็อีกตัวนึงเข้าไปนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูนะว่าทำยังไง ในระหว่างนี้ถ้าเรายังไม่ได้อัพเสริมพลังนะครับ ก็พยายามหาเพนกวินให้มันได้มากที่สุดนะ เอาที่เราได้มากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยทุกตัวเพนกวินทุกตัวของเราเนี่ยจะเป็น damage ทั้งนั้นเลยนะครับทำให้เรา ตัวเดียวบางทีเพนกวินตัวเดียวนี่มันตัดสิน damage กันได้เลยนะ ก็พยายามทำให้มันได้เยอะที่สุดเลยครับ ดูอย่างกระดานของผมนะครับ ผมก็ทำแบบเต็มเต็มเครื่องครับผมทำแบบไว้เต็มเครื่องเลยเพื่อชิงความได้เปรียบดันที่2นะครับ เราจะได้ไปเล่น ดันที่3มาง่ายขึ้นนะครับ อย่างน้อยต้องมี HP สัก90นะครับทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มาถึงเทคโนโลยีนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ หมุนหาHP นะครับ แล้วก็ดูตามสถานการณ์เลยครับว่าอันไหนสมควรที่จะหยิบมามากที่สุดนะครับ อันนี้เรามาดูวิธีการเคลียร์ดันเลยเนาะว่าเคลียร์ดันแบบไหนให้ได้เปรียบนะครับ ดูเพื่อนเรานะ เพื่อนเราพอเข้าใจนะครับ คนนี้เขา sup เป็นเลยนะ เห็นไหมครับว่าจะค่อยเอา ฮีโร่เข้าไปทีละตัวในแต่ละดันแต่ละ wave นะครับ แมวนี่ผมกิ้งไว้รอนะ เอาเข้าไปนะ เห็นไหมครับ เพื่อนเราเนี่ยคือคนที่เล่นเป็นนะเขาจะเล่นอย่างนี้นะ เพื่อนเรานี่ไม่ธรรมดาไม่รู้ว่ามาดูช่องผมหรือเปล่าครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาสลับมังกรเข้าไปนะ เพื่อเข้าไปยัด skill ปล่อย skill เราจะตีดันไวมากเลยนะครับ คือต้องกดไลค์ให้เพื่อนเลยครับ สุดยอดจริง ๆ คนนี้ เห็นไหมครับ เราตีดันจบแล้ว นี่คือวิธี trick เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ กับการตีดันนะครับน้องๆลองจำแล้วไปใช้กันดูนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเราก็ ผสมฮีโร่ได้เลยนะว่าเราจะได้ตัวไหนมานะครับ แล้วก็ลองดูคำนวณช่องกระดานของเรานะครับ ว่าสมควรจะวางฮีโร่ได้แบบไหน อย่างเช่นเรามีหมีแล้ว 3 ตัวเงี้ยเราจะทำเป็น 4 มันก็จะดูไอ้นี่ไปนะครับ ถ้าเกมนั้นหมีไม่ได้ bug นะ อย่างน้อยก็ติดวิญญาณดาบมาสักหนึ่งตัวก็ได้ครับ อย่างเงี้ยผมมีหมีแล้วเนี่ย2ตัว 3 ตัวก็คือไม่เอาแล้วนะครับเท่านี้ น่าจะสำคัญที่สุดในเกมนี้ก็น่าจะเป็นเพนกวินเนาะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแมวอีกสักหนึ่งตัวอะไรแบบนี้นะครับ ต้องอยู่ที่ว่าเราผสมแล้วได้อะไรเนาะก็เขาเรียกว่าอย่างที่บอกเลยครับว่าตามสถานการณ์ของเกมเลยนะครับ เดี๋ยวดูอยากจะให้ดู sup มากๆเลยครับว่าคนที่เขาเล่น sup เนี่ยเขาเล่นกันแบบนี้เลยนะ คือทำเขาเรียกว่าช่วยเสริม damage ให้คนที่ทำ damage นะทำให้คนที่ทำ damage เนี่ยทำ damage ได้เยอะขึ้นแรงขึ้นนะครับ คืออยากให้เล่นแบบนี้เลยนะ ก็คือทำตัวที่บวก damage มานะครับ แต่ว่าอย่างเขาที่เขาเล่นเนี่ยจะมีหมีมีอะไรเพิ่มมาหรืออะไรมันก็ไม่ผิดนะครับ มันเล่นได้นะ เพราะบางทีผสมมา อาจจะเหรียญไม่พอหมุนหรืออะไรต้องผสมมาตีดันก่อนมันก็ไม่ผิดนะครับ แต่แค่แนะนำว่าควรเล่นประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอมาถึงช่วงกลางเกมเนี่ยจะเข้า late game แล้วเนี่ย wave ที่40 ใช่ไหมพยายามดูจำนวนเงินของเรานะครับ ว่าเราถือค้อนอยู่ที่เท่าไหร่อย่างผมนะครับ อยู่ถือค้อนที่5นะครับ ผมก็จะดองเงินอยู่ที่ระหว่าง18,000 19,000 20,000 ก็คือไม่ดองเงินมากกว่านี้นะครับ และระหว่างนี้ถ้าเงินเราเริ่มเฟ้อแล้วเนี่ยต่อให้เงินเราเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้วนะครับ ก็คือสามารถอัพเสริมพลังนะครับอัญเชิญธรรมดาเนี่ยให้เป็นเลเวล 12 ได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาหมุน เอามาอัญเชิญฮีโร่ธรรมดานะครับ เพื่อหาเหรียญนะ หาเหรียญไปอัพ late game นะครับเท่านี้แหละเราจะได้เปรียบ ในระหว่างนี้พอเรารู้สึกว่าฮีโร่ของเราเนี่ยเต็มแล้วนะครับ ก็คือเลิกหาฮีโร่แล้วนะ เลิกหา unique แล้วนะครับ เพราะว่ามันเอามาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากแล้วนะครับ ตอนนี้เราเสริมพลังเสริม damage ด้วย เพนกวินดีกว่าเนาะ
小口点，自己都不舍得吃。带了些蜂蜜分给大家。带了些蜂蜜分给大家。我的人生不需要定义。哎呀，不要抢嘛，每个人都有。
把你们都趴下。
แล้วเราก็สลับฮีโร่นะครับ สลับฮีโร่มา เอาเพนกวินไว้ในช่องนะครับ หลังจากจบ wave หลังจากจบดันนี้ก่อนนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ถ้า HP เราอยู่สูงแล้วเนี่ยก็คือทำช่องให้เต็มนะครับทำช่องให้เต็มเพื่อเราจะไม่ได้รับฮีโร่ที่เราไม่ต้องการเนาะ เพื่อนเรานี่เป็นเห็นไหมครับเขาก็ทำช่องให้เต็มเขารู้ว่า HP สูงนะเขาก็ ทำช่องให้เต็มเหมือนกันนะครับ เนี่ยอยากให้เรียนรู้ไว้นะครับว่าคนที่เล่นเป็นก็จะประมาณนี้เลยนะบางคนต้องการรับฮีโร่ตลอดคือ HP เราสูงอ่ะ เราได้เนี่ยอย่างตาเนี้ยผมมั่นใจเลยเคียวหลุดมาแน่นอนนะครับ <laughs> เนี่ยไออย่างเนี้ยเดาแน่ๆเลยเคียวไม่เคียวก็ไอตัวผีฟ้าเนี่ยอ่ะเห็นไหม แน่นอนครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นฮีโร่ที่เราไม่ต้องการนะไม่รู้ว่ามาทำไมนะครับ มันไม่ได้ buff หรือว่าไม่ได้ช่วยไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นเนาะ เนี่ยหลัง เงินเราเกินจาก limit ของค้อนเปอร์เซ็นต์ของค้อนที่เราถือกันแล้วนะครับ ก็คืออัพอัญเชิญเลเวล12 ได้เลยนะ แล้วก็เรียกออกมานะครับ เพื่อเปลี่ยนเงินเป็นเหรียญเนาะเพราะว่าเงินไม่ได้ช่วยอะไรแล้วเนาะ เนี่ยอย่างดูอย่างผมนะครับเดี๋ยวดูเหรียญผมว่าไปประมาณไหนนะก็คือ หาไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเรามีเวลาเนี่ย50 วิมีเวลา1 นาทีนี่คือเราจะหาเหรียญได้อีก50-60 เหรียญนะครับบางทีได้เทพนิยายมาอีก ได้ตำนานมาอีกเนี่ยโหแบบขายรัวๆเลยนะแล้วดูสังเกตที่เหรียญผมนะครับ ลองดูที่เหรียญผมเห็นไหม คือเหรียญผมไปแบบนี้เลยนะไม่รู้บางคนเล่นวิธีนี้หรือเปล่าถ้าเล่นอยู่แล้วก็ดีมากครับส่วนที่ใครไม่เล่นวิธีนี้ก็ลองไป ใช้กันดูเนาะเห็นไหมครับว่าเราหาเหรียญเนี่ยหาเหรียญแป๊บเดียวขึ้น100เลยครับ ก็คือนี่แหละครับวิธีชิงความได้เปรียบในแต่ละตาเนาะ
见识一下我的秘密武器。
แล้วก็จะเสริมให้อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับคนที่เล่นหลอดนะสายหลอดด้วยนะครับก็คือหลอดคนที่มี skin หมีเนี่ยพยายาม เอาหลอดไปตี monster ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาหลอดตี monster เนี่ยเวลาหมีมันทำงานนะเรามีโอกาสได้เหรียญเงิน200เหรียญเลยนะแล้วก็ได้เหรียญเขียวอีกด้วยนะครับผมก็คืออย่าเอาหลอดไปไว้ข้างหลังหรือว่าไปไว้ไกลๆนะให้หลอดมันได้ตีด้วยนะครับตรงนี้นะ สังเกตเพื่อนเรานะครับว่าเพื่อนเราก็ไม่ธรรมดานะเขาสลับ skill สลับฮีโร่เข้าไปเห็นไหมครับเอามังกรเข้ามังกรออกก็คือเอาตัวที่มี HP มี skill เข้าไปพ่นไฟนะเข้าไปปล่อย skill นะครับเพื่อตี ดันได้เร็วขึ้นนะครับคือวิธีนี้สุดยอดมากเลยนะเพื่อนคนนี้คือ sup เป็นเลยนะทีนี้พอเราตีดันจบแล้วก็คือ เอาเพนกวินเก็บเลยครับแล้วก็เอาฮีโร่ออกมาให้หมดเลยนะ ช่องเนี่ยคือใน rank พวกนี้เราทำช่องเต็มได้นะก็คือ หาเพนกวินให้เต็มจำนวนเลยนะครับผมว่ามันมีได้เท่าไหร่เนาะมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปยังแต่ว่าอย่างน้อยๆนะเว้นเอาไว้สัก 1-2 ช่องนะครับเพื่อให้เราอัญเชิญเพื่อหาเหรียญนะ เพื่อหาเหรียญเขียวนะ อย่าปล่อยให้ช่องมันเต็มเลยนะครับ ในระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ step เดิมครับหาเหรียญหาเหรียญไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราเข้าสู่ late game แล้วเนาะ late game ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ผมต้องแบบ ชมเพื่อนเลยนะเพื่อนเรา สุดจริงนะอยากให้ทุกคนมาลองดูคลิปนี้นะครับว่านี่แหละครับ sup ที่จริงใจเล่นไงเล่นประมาณนี้เลยนะครับ
见识一下我的秘密武器！见识一下我的秘密武器！我的人生不需要定义。我的人生不需要定义。
带了些蜂蜜分给大家。
ดูเพื่อนเรานะครับในระหว่างนี้เขาก็เล่น step sup เต็มกำลังเลยนะระหว่างนี้เขาคือหาเพนกวินไปเรื่อยๆเลยครับนะ <laughs> ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ อยากให้ดูการเล่น sup นะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับจุดตรงนี้ก็คือ พอเข้า จะเลือกฮีโร่นะครับก็ทำช่องให้เต็มเหมือนเดิมนะในกรณี HP เราสูงนะครับผม ที่2ที่1ที่2นี่ก็ควรทำช่องให้เต็มได้นะเพราะไม่รู้จะมาทำไมมันจะเหลือแต่ฮีโร่ที่เราไม่ต้องการนะครับ ยังไงก็ตรงเนี้ยระวังนิดนึงบางคนจะเอาฮีโร่ ทุกครั้งก็ไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับทำช่องให้เต็มดีกว่าเนาะอันนี้คือผมแนะนำนะครับ พอมาถึง wave 60 นะครับบอสจะออกเนี่ยพยายามผลักฮีโร่ที่ทำ damage นะครับไปอยู่ข้างหน้าก่อนนะเพื่อที่จะเราจะได้ทำ damage ตอนบอสเดินมานะครับเห็นไหมครับว่าพอบอสเดินมาเนี่ย เลือดบอสหายไปแล้วนะครับ 30-40% เลยนะก็คือทำให้เราสามารถเคลียร์บอสได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ ทำให้ไม่พลาดด้วยเนาะ ตรงนี้แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับพอจบบอส 60 เนี่ยพยายามเหลือ ช่องกระดานของเราเนี่ยไว้สัก1ช่อง2ช่องนะครับอย่าทำช่องกระดานให้เต็มเพราะว่าแล้วเดี๋ยวเราจะได้เลือก ฮีโร่1ตัวนะครับเราอาจจะได้ฮีโร่ที่สำคัญที่เราอยากได้นะครับหรือไม่เราก็เอามาขายเป็น4เหรียญได้นะเพราะว่าในตอนนี้ครับเขา late game แล้วเนี่ยเหรียญทุกเหรียญนะครับมันมีค่ามากนะเพราะว่า damage แต่ละ damage นะครับนิดเดียวนะครับวัดกันที่ damage นิดเดียวจริงๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็เลือกมาแล้วขายเหรียญต่อนะครับ จะเห็นได้ว่าเกมนี้ จำนวนมอนของผมเนี่ยน้อยมากเลยนะเพราะว่าไม่ได้ มีให้เพิ่มเลยนะจริงๆอ่ะถ้าเข้ามา wave เนี่ยเริ่ม60แล้วเนี่ยถ้า HP อยู่ที่90ถึง100แทบทุกคนนะครับก็คือนั่นแหละครับ มอนจำนวนมอนจะมีประโยชน์มาก ทีนี้ดูตรงนี้นะครับว่านี่แหละครับเพื่อนเราเขา damage ไม่ได้เยอะเท่าเรานะครับเขาก็เลยทำเพนกวินนะครับเสริม damage ให้เรานะครับแล้วคือแบบนี้มีทั้งเพนกวินของเราและของเขานี่คือเห็นไหมครับว่าโอ้ damage เราจะไปไกลมากเลยครับคืออันนี้ต้องชมเพื่อนจริงๆว่านี่แหละครับ sup ที่จริงใจอยากให้ทุกคนลองเล่นแบบนี้นะครับมาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับว่านี่แหละครับ sup ที่จริงใจนะครับหรือว่า ถ้าเราไม่ได้มี damage มีของที่ full นะครับควรเล่นยังไงครับไม่ให้เป็นภาระทีมแล้วก็มีประโยชน์กับทีมมากที่สุดนะครับลองมาดูนะครับวิธีการแนวทางนะครับเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็อยากให้ลองไปปรับเปลี่ยนใช้ตามสถานการณ์นะครับ สิ่งที่ผมนำเสนอนี่คือ บอกว่าไงดีอะคือเป็นแนวทางนะครับทุกคนเล่นแบบไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะครับเป็นแนวทางจริงๆเนาะแต่แนวทางประมาณนี้กำลังดีเลยนะครับ ลองไปปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้เลยครับ
我的人生不需要定义。
ลองดูที่จำนวนมอนผมดีๆนะมอนจำนวนผมจำนวนมอนผมนี่น้อยนะแค่106เพราะว่าไม่ได้มีมาให้เลือกหรือว่าผมน่าจะกดข้ามนะครับ ทีนี้ก็คือนี่แหละครับจำนวนมอนที่ ผมบอกมันสำคัญก็คือพอเข้า late game นะครับถ้าแต่ละทีม HP อยู่ที่ 90 ขึ้นไปเนี่ยก็คือบอส 70 เนี่ยส่วนใหญ่จะตีกันไม่ตายใช่ไหมตอนนี้มันจะได้ไปวัดมอนกันละไอ้จำนวนมอนนี่แหละครับ late game เนี่ยจะสำคัญที่สุดเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับก็เวลาหาเทคโนโลยีก็ลองมองกันไว้ด้วยนะเพิ่มจำนวนมอนเนาะ
见识一下我的秘密武器。
ไม่น่าจะมีใครตีตายครับบอส70เราน่าจะตีตายเนาะ ทันไหมน่าจะทันครับนี่แหละครับคือพลังของเพนกวินนะครับลองไป ใช้กันดูนะครับนี่ผมต้องแบบว่า ชมเพื่อนเลยนะครับแม่ง ของจริงครับสุดจริงนะคนนี้นะก็คือเล่นเป็นเลยนะคนอื่นก็ตายไปหมดแล้วนะเนี่ยอย่างนี้ถ้าเขามี HP มากกว่านะครับ90 80นะมี90อย่างเงี้ยก็ต้องไปวัดมอนกันเหมือนเดิมเนาะทีนี้ถือว่าเกมนี้ ชิลเลยนะก็คือมีเพื่อนซับดีนะครับอยากให้น้องๆลองดูนะเนี่ยเกมนี้นะครับว่าซับเป็นยังไงนี่อยู่ในห้องของ แรงประกายนะครับกับแรงไดมอนด์นะอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะแม้ซับเราค้อนแค่4เองนะก็ถือว่าเล่นใช้ได้เลย ดีเลยดีกว่าครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการที่ได้สอนหรือได้แนะนำไปนะครับต้องบอกว่าเป็นแค่แนวทางนะครับทุกคนเล่นไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่แค่เป็นแนวทางเผื่อ แนวทางผมอาจจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับหรือคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ